านแล้วบ่จ้า ผ่านแล้วไปเนาะค่ะคันบ่ได้ผ่านก็บอกเด้อจ้าคุณลูกค้านะคะแต่ละถุงที่ใส่ใส่ ใส่ได้ไหมคะ เล็กไปเล็ก ขอบคุณค่ะพี่ไอ้ข้างเอิร์ธก็ยังอยู่ด้วยนะคะเขามาฟังเสียงเพลงเน่ คันแม่นกะสิเพราะว่าหนูอันเห็นภาพโปรไฟล์หน่อยๆหนูก็เลยอันที่จำว่าได้ผ่าน ผ่าน แม่นจ้ะเน่ คันแม่นกะสิเพราะว่าหนูอันเห็นภาพโปรไฟล์หน่อยๆหนูก็เลยอันที่จำว่าได้ผ่าน ผ่าน แม่นจ้ะแล้วขอบคุณพี่มนมนนะคะขอบคุณพี่มนมน <laughs> ขอบคุณพี่มนมนมากนะคะวันนี้พี่มนมนเปิดบ้านบ่จ้าเมื่อคืนน้องทันไปอาซาอยู่ตรงนี้พี่น้อง เสียงได้ยินเสียงบ่จ้าเปิดจ้าโอ้เดี๋ยวสิได้เข้าไปหาเนาะค่ะพี่มนมนเพราะว่าเดี๋ยวน้องอันใส่ถุงให้ลูกค้าก็จ้า เหนือโคราชจ้าอีน้องคนเหนือไอปี้กับคนเหนือเป็นปี้เป็นน้องจ้าเป็นปี้เป็นน้องกันเนาะ เป็นปี้เป็นน้องเป็นปี้น้องจ้า ท่านก็เลยว่าแล้วว่าพี่พรที่ว่า พี่พรที่ว่าได้นะคะทักทายกันได้จ้า มายืนยันตัวตนนะคะ พี่ทวีน้องทันอ่านบ่ทันกอดใครไม่ทันเลยนั่งดูเฉยๆนี่แหละครับเมตตา ลูกหน่อยได้ไหม ลูกนี้อาภัพอับโชคหรือ เปะตุมเปะตะตะเละตุมเปะเอาพี่น้อง พี่น้องป้องไปไปใส่หมดเนาะเมื่อนี้เนาะ ไปใส่หมดเนาะจ้าสายเสน่ห์วิเคราะห์จิต อันแม่นบ่จ้าอยู่บ้านมองย้ายอัน ย้ายอิ๋วแม่นบ่จ้า ยายสวัสดีจ้าวันนี้อยู่ตลาดนัดนะคะ ผู้ใดเข้ามากระทักทายกันได้ด้วยจ้าทักทายกันมาอยู่เมืองจันทน์โดนแล้วเนาะพอดีเลิกงานกับมาหารายได้พิเศษขายอันเสื้อผ้าจักน้อยจ้าห้าพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำโอ้ ขอบคุณพี่โอนะคะกอดใคร กอดใครไม่ทัน ใครล่ะใครล่ะ พี่จ้า พี่เอิร์ธก็ ช่างเอิร์ธก็สวัสดีทักทายค่ะทักทายนะคะทักทาย สวัสดีค่ะแม่งามน้องทันคะตะลองเพลงจีบผู้บ่าวอยู่จ้า ลองลองเพลงจีบบ่าวอยู่จ้า อันได้บ่จ้าบ้านนาคำ เย่เน่ เย่เน่อยู่คุ้มอันอีหยังก่อนทางบ้านอัน เอาเสื้อผ้าแฟนแล้วพอดีเมดเวลาพอดีจ้าเดี๋ยวก็สิเก็บของกลับบ้าน <laughs> ท่านก็เลยว่าแล้วว่าพี่พรที่ว่า พี่พรที่ว่าเอิร์ธอาจจะยุ่งอยู่จ้าอาจจะไม่ได้ค่อยได้ตอบเนาะช่างเอิร์ธมีลูกค้าเข้าร้านอยู่จ้าพี่อูขอไปให้กำลังใจน้องเสก น้องนภาก็กอดกอดจ้าพี่พรที่ว่า พี่จงรักก็สดังตัวอยู่ในตลาดนัดจังซี่ล่ะ ช่างเอิร์ธสิเสียงดังจักน้อยเพราะว่าเพิ่นเปิดพัดลมเสียงดังดังจ้า น้องทันก็เลยไงนู่นไง โน่นไหนอยู่ทางโน้นอยู่ทางโน้นปาล์มเอ้ยผัวหนูละป้าท่านน้องปาล์ม น้องนภา พี่พรทิวาก็สวัสดีค่ะน้องนภาคนสวย โอ้ ขอบคุณพี่โอนะคะกอดใคร กอดใครไม่ทัน ใช่ล่ะใช่ล่ะสวัสดีค่ะช่างเอิร์ธแฮร์คาร์ดนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีแทนช่างเอิร์ธนะคะอันบอกเด็กน้อยแล้วจ้าบอกเด็กน้อยแล้ว สงสัยมาเล่นอันเห็นอัน เห็นอันผู้เฒ่าร้องเพลงเด็กน้อยก็เลยมาเอ็นพี่มนมนก็สวัสดีค่ะคุณสว่างนะคะสวัสดีทักทายกันจากขอบคุณหกดวงหกดวงตาสวยๆนะคะเสียงเพราะมากขอบคุณสายเสน่ห์วิเคราะห์จิต อันแม่นว่าจ้าอยู่บ้านมองย้ายอัน ย้ายอิ๋วแม่นว่าจ้า ยายไทยสวัสดีเฟซบุ๊กสวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อนพี่น้องชาวเรียวนะคะ สวัสดีค่ะมายืนจันตัว เสียงดังข้างๆสวัสดีเพื่อนรอบห้องเสียงเสียงเด็กๆต้องปิดเสียงน้อยเมืองคูนจ้าสวัสดีครับผมบ่เล่นดอกจ้าโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยที่มาส่งกำลังใจให้เนาะค่ะที่ใครจะเท่า สุดจะเงาเงาหรือไทยใครจะเหมือน สุดจะช้ำช้ำอุราเธอมาก็สิอยู่แค่ครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะเนาะต่อไปน้องทัน ขอตัวต่อนะคะน้องทันคนสวยค่ะเดินทางปลอดภัยไว้มันดังนะน้องมาริวันทางเหนือตกนิด ตกลินทั้งวันเลยจ้าโอ้ โอ้คนอันพี่มนมนอยู่ทั้งเหนือเนาะค่ะพี่พรที่ว่าขอให้หายป่วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพี่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะขอบคุณนะคะ บ่พี่โอเอาขันไปวางไว้เนาะหรือเอากระคุ เอากระคุดีกว่าเนาะพี่โอเนาะ ปีนี้ ป้าอ้วนเซนทิกวันนี้มาเป็นป้าอ้วนเซนทิกจ้าถ้าอยู่บ้านก็โอ้ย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  ไปแล้วขอบคุณพี่มนมนนะคะขอบคุณพี่มนมน ขอบคุณพี่มนมนมากนะคะวันนี้พี่มนมนเปิดบ้านบ่จ้าเมื่อคืนน้องทันไปนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ แอบฟังเสียงก่อน เสียงเด็กๆดัง โอ้คันมีเสียงอันเด็กน้อยดังเพิ่นให้ปิด ค่าสินสอดก็ไม่ แพงหรืออันใส่ถุงให้ลูกค้าก็จ้า สวัสดีค่ะคุณพรทิวาน้องพรทิวา ช่างเอิร์ธ สวัสดีทักทายนะคะสวัสดีค่ะ มาส่งกำลังใจขอบคุณนะคะ ร้องเพลงให้อันลูกค้าฟังน้ำจ้าเพราะมีลูกค้า หารายได้พิเศษเนาะพี่ เอ ไอ ไม่ให้สักทีก็มาหาเองเนาะค่ะเนาะ ขอโทษสวัสดีค่ะพี่ทันสวัสดีค่ะน้องค่ะกำลังรับชมนะคะคุณ คุณสายเสน่ห์เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ ช่างเอิร์ธเหนือโคราชจ้าอีน้องคนเหนือไอปี้กับคนเหนือเป็นปี้เป็นน้องจ้าเป็นปี้เป็นน้องกันเนาะ เป็นปี้เป็นน้องเป็นปี้น้องจ้า นู่นไงเห็นไหมนู่นน่ะอยู่โน่น <laughs> ไอ้อ้อมไอ้อ้อมถามหา ไอ้อ้อมอ้อมถามหาผัวหนูอยู่ สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้พี่ทันอยู่ร้านจ้า สนุกสนุกจ้าเลิกจากเลิกจากงานแล้วก็มาเฮาจ้าโอ้บ้านเฮาฝนตกบ่เอื้อย ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าดีพอดีทักทายกัน อันคนบ้านเดียวกันอยู่จ้าพี่ๆเพื่อนๆก็ขอโทษขออภัยเด้อทักทายอันพี่เพื่อนอันทั้งบ้านอันยาย ยายอิ๋วแม่นว่าจ้า ยายเสน่ห์ เพราะว่าลูกโฟไฟหน่อยๆหนูก็สิจำบ่ได้ จะรออีกปี จำเอื้อยแน่ จำเอื้อยแน่ ตัวแล้วจ้ะ ขายได้อีกสองตัว เหนือโคราชจ้าอีน้องคนเหนือไอปี้กับคนเหนือเป็นปี้เป็นน้องจ้าเป็นปี้เป็นน้องกันเนาะ เป็นปี้เป็นน้องเป็นปี้น้องจ้า พี่มนมนเพลงนี่ให้พี่อุดรจ้าพี่อุดรบ่มาขอจักเทือ ปีนี้เอิร์ดนะคะเสียงดังข้างๆค่ะ แมนจ้าเสียงอันน้องท่านเสียงพัดลมเสียงหยังกระดังอันทางเอิร์ด พี่พรพี่วาก็ บันนี้ทาเงินพี่เอไอ บ่ให้จักเทือหลายก็เลยต้องมาหา รายได้จ้ามาหารายได้ บอกให้ลูกค้าเอาใส่กระเป๋ากับบ่ใส่พี่น้องเอ้ย ก็ได้ไปอันใส่ให้พอดี ขายได้อีกสองอีกไม่ นานใจไว้ วันกลัวพี่หลงทองก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี สวัสดีน้องมะลิวันครับ